สวัสดีครับนะครับ มาพบพ้อนะครับกับรายการออนซอนศิลป์แจ้งข่าวนะครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำทุกๆคณะนะครับ แล้วก็แฟนคลับของหมอลำอีสานออนซอนศิลป์เมืองชัยภูมิเด้อครับ กราบสวัสดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีคำถามหลายท่านนะครับ เม้นมาถามหรือถามส่วนตัว หรืออาจจะถามนะครับไปยังศิลปินของเรานะครับ ถามอินบ็อกซ์ไปนะครับ หรือเม้นเข้าไปว่า เอ้า นะครับ ปีนี้นะครับ หมอลำอีสานออนซอนศิลป์ เพิ่นเฮ็ดแดนเซอร์ เฮ็ดนักดนตรีนะครับ เฮ็ดหมอลำนะครับ เองอีหลีบ่นะครับ คำว่าเองนี่คือเราทำมาตั้งนานแล้วครับ โดยเฉพาะทีมหมอลำนะครับ เรานะครับทำนะครับเป็นทีมประจำของวงนะครับมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ทีมดนตรีนะครับ ปีนี้นะครับทีมดนตรีที่มาสังกัดคือยังเซแบนด์เมืองเลยนะครับ แล้วก็ทางแดนเซอร์นะครับ ตามพื้นเพของผมแล้วนะครับ วงหมอลำอีสานออนซอนศิลป์นะครับ โดยผมนี่พจน์วาไรตี้นะครับ ก่อนเฮ็ดวงหมอลำนี่ได้เฮ็ดทีมแดนเซอร์นะครับ ก่อนเฮ็ดวงหมอลำนะครับ คือพื้นฐานนะครับเป็นทีมแดนเซอร์อยู่แล้วนะครับ มีแดนเซอร์สังกัดนะครับ 10 กว่าคนนะครับ 16 คนถึง 20 คนอยู่แล้วนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็พอมีโอกาสได้ทำนะครับวงหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นแดนเซอร์ส่วนหนึ่งของวง แล้วก็ปีนี้นะครับ คนถามเข้ามาเยอะนะครับ เอ๊ะ เฮ็ดอีหลีบ่ คือบ่เห็นซ้อมแดนเซอร์ จังซั่นจังซี่ เฮ็ดของเจ้าของอีหลีบ่นะครับ มาตอบให้หายข้อข้องใจเนาะ เฮ็ดอีหลีนะครับ แล้วก็ร่วมด้วยนะครับ ปีนี้ร่วมด้วยกับนะครับ จิรเดชและแดนนะครับ จิรเดชแดนขอนแก่นนะครับ ของผมอาจจะมี 16 ถึง 20 คนนะครับ ทางจิรเดชขอนแก่นนะครับ อาจจะมีอีก 10 กว่าคนหรือ 20 คนมารวมกันนะครับ ซ้อมสเตจนะครับ ภายใน 1 เดือน หลังจากต้นกันยานี้เป็นต้นไปถึงนะครับ 15 ตุลานี้ครับ จะเป็นการซ้อมของแดนเซอร์นะครับ จะซ้อมใส่กันไล่เพลงนะครับ เราจะทำโชว์แบบสบายๆ แบบเรียบง่ายนะครับ เน้นอย่างเดียว คอนเซปต์ของหัวหน้าวงคือ เน้นความพร้อมเพรียง เต้นสุดตีนสุดมือ ไม่ต้องบล็อกกิ้งอิหยังให้หลายหูหลายตา เว้าง่ายๆ คือเต้นพร้อมกันคือจบนะครับ นะครับ แล้วก็ฝากไปถึงเจ้าภาพนะครับ จะได้อุ่นใจว่า เออ ทีมงานของเรานี่เฮ็ดแท้เฮ็ดจริงนะครับ แต่เราออกงานทีหลังเพื่อนนะครับ ออกงาน 18 19 ตุลา ดังนั้นพวกเราจึงอาจจะซ้อมช้ากว่าหมู่นะครับ เลยไม่มีการอัปเดต หลายคนถามว่า เอ้า จ้างราคานั่นราคานี่สิได้แดนเซอร์เท่าไหร่นะครับ พวกเราเป็นหมอลำขนาดกลางนะครับ เราจะรับงานตั้งแต่ นะครับ 100,000 บาทจนถึงชุดใหญ่ 180,000 บาทนะครับ 100,000 บาทนี่เป็นอย่างครับ มีก็มีถ้าชุด 100,000 บาทก็เวทีนะครับ 12 เมตรแดนเซอร์ 8 คน ทีมนักแสดง 10 กว่าท่านนะครับ แล้วก็ไล่สเต็ปมาเรื่อยๆ อาจจะเป็น160,000 160,000แดนเซอร์จะอยู่ที่16ถึง20 คน นักแสดง 15 คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ชุดใหญ่นะครับ180,000นั้นแดนเซอร์อยู่ที่ 30 คนถึง 35 คนเท่านั้นนะครับของผมนะครับ เป็นหมอลำขนาดกลาง180,000บางคนว่า เอ้า แดนเซอร์คือน้อยแท้ ผมการันตีได้เลยครับ หมอลำเกรดผมนะครับ เกรดต่ำ200,000ลงมาเนี่ย ไม่มีคณะไหนนะครับ มีแดนเซอร์ 40ถึง50 คนบ่มีนะครับ ผมกล้าการันตี แต่วงไหนที่เขาบอกแบบนั้นคือเขาอยากได้งาน แต่หน้างานจริง ๆ แล้วผมจะบอกเจ้าภาพว่าชุด180,000ของผมเนี่ย190,000 170,000เนี่ยแดนเซอร์ผมจะอยู่ที่ 30ถึง35 นะครับ บางงานก็ 30 จะบอกแค่นี้ครับ แต่บางวงเขาอาจจะขายงานแบบว่าเนี่ยแดนเซอร์ผมเยอะ 40 50 เป็นไปไม่ได้ แต่ในขนาดวงที่อัพเกรดไปอีกแบบหนึ่งคือรับ 250,000ถึง 280,000บางวง อันนั้นไม่เถียงครับนะครับบางวงเพิ่นรับ 250,000หรือ 280,000เพิ่นจะมีแดนเซอร์อยู่ที่ 40ถึง50 คน ประมาณนี้ครับ วงต่ำกว่า 200,000หาวงที่มีแดนเซอร์ 40 คน ค่อนข้างที่ได้ยากนะครับทำความเข้าใจนะครับ มีกระแสเข้ามา มีเม่นเข้ามา มีกระทู้เข้ามา ก็อยากตอบนะครับ เราตอบตรงๆนะครับ ไม่ได้ไปโจมตีผู้ใดเด้อนะครับ แต่ของพวกเรานะครับนะเราขายหน้างานจริง ๆ เราไม่ได้ขายงานและเอาให้เซ็นสัญญาได้งานแล้วหน้างานเป็นอีกแบบหนึ่งกับเจ้าภาพไม่ใช่ครับ พวกเราคือชุดใหญ่เต็มวง180,000เนี่ยแดนเซอร์จะอยู่ที่ 30ถึง35 คน แต่ว่าวันไหนเราหลอยรับแน่เขาว่าหลอยรับ200,000กว่าแน่220,000 230,000แดนเซอร์เขาอาจจะมีถึง 35ถึง45 คนนะครับ มันแล้วแต่งานแล้วแต่หน้างานนะครับ เพราะว่าส่วนมากแดนเซอร์เขาเป็นนักเรียนเด้อนะครับเราเป็นนักเรียน ดังนั้นแดนเซอร์เราจะบอยู่โตนะครับ ฝากไว้แน่ก็แล้วกันนะครับ ฝากวงไว้แน่นะครับ อัปเดตการซ้อมประมาณเดือนนี้นะครับ เต็มเดือนจนถึงกลางเดือนหน้า ฝากหมอลำอีสานออนซอนศิลป์นะครับกับเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ผู้ติดตามเข้ามาใหม่นะครับฝากหมอลำนะครับเกรดกลางๆนะครับหมอลำไซส์เล็กๆนะครับมีงบประมาณเท่าไหร่ปรึกษาพวกเราได้นะครับ นี่คือนะครับหมอลำอีสานออนซอนศิลป์เมืองชัยภูมิ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับยาวจักหน่อยเว้าโดนจักหน่อยนะครับเนื่องจากนะครับเพิ่นเม่นเข้ามานะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เด้อครับผมพบกันคลิปหน้านะครับกับผมพจน์วาไรตี้โชว์ชัยภูมิผู้บริหารวงอีสานออนซอนศิลป์กับสวัสดีครับ